วันนี้เรามาขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองค่ะ อันนู้นเป็นสีเขียวนะคะ เราลงมาจาก BTS สีเขียวเมื่อสักครู่แล้วเราก็ออก แล้วเราก็เดินสกายวอล์กมานะคะ ตอนนี้ก็บ่ายแล้วล่ะค่ะ มันจะมีคนที่มาจากทางด้านหัวหมากมาสำโรง อันนี้เดี๋ยวเราไปจากทางสำโรงนะคะ จาก BTS สีเขียวสถานีสำโรง เรากำลังจะเดินไปขึ้น สายสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน เดินมาตามสกายวอล์กยาวๆนะคะ ก็จะมีป้ายบอกทางไปตลอดเลย อันนี้จะไปห้องจำหน่ายตั๋วนะคะ บรรยากาศเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ เราขอตั๋วจากพนักงาน นะคะ บอกไปว่าเราจะไปที่ไหน เราบอกไปแล้วค่ะหัวหมาก การเข้านี่เหมือนเข้า BTS เลยนะคะ เราแตะบัตรเข้ามาแล้วนะคะ ระบบการแตะบัตรจะเหมือนรถไฟฟ้าสายสีเขียวเลยนะคะ เพราะว่า สายสีเหลืองเนี่ยเป็น MRT แต่ให้สัมปทานการเดินรถกับ BTS นะคะ เข้ามานี่คือมาขอตัวจากเจ้าหน้าที่เลยบอกว่าเราจะไปไหนนะคะ อันนี้เราขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวมาเราลองมารอขึ้นรถพร้อมกันตื่นเต้นน่ะ อันนั้นจะเป็น BTS สายสีเขียวนะคะ ปกติเราจะส่องจากเขียวมาเหลืองนะ วันนี้เราส่องจากเหลืองไปเขียวนะคะ เห็นไหมฮะ Imperial รถไฟวิ่งเข้ามาที่สถานีสำโรง ตอนนี้เราอยู่ที่สายสีเหลืองค่ะ ชมบรรยากาศกันหน่อยนะคะ เมื่อกี้เราเดินมาจากสกายวอล์กทางโน้นนู่นนะคะ สายสีเขียวจอดแล้วมีคอนโดหรูนะคะ สีเขียวจอดรอแล้วก็ลิงก์มาตามสกายวอล์กนะคะ และเนี่ยเรากำลังมารอขึ้นรถ นะคะ สายสีเหลืองแล้วค่ะ ไปค่ะ ตื่นเต้นจังเลย มีแต่คนถือกล้องนะคะ มีความสุขจังเลย วันนี้เป็นวันแรกนะคะ วันที่3แต่ว่านี่เป็นช่วงบ่ายแล้ว นะคะ นี่ค่ะ ที่นี่สายสำโรงนะคะ สายสำโรงสถานีเชื่อมต่อและสายสีเขียวนะคะ หนูหล่อไหมคะ นี่ YM 21นะคะ คนลงแล้วไปค่ะ เดี๋ยวเราไปรอขึ้นกัน สุดสวยเลยอ่ะ เราตื่นเต้นมากเรารอมานาน นะคะ ไปค่ะไปค่ะ เดี๋ยวเดินขึ้นรถกัน ได้ขึ้นรถแล้วนะคะ ดูบรรยากาศในรถสายสีเหลืองนะคะ การเดินทางเริ่มแล้วนะคะ ออกจากสถานีสำโรงแล้วค่ะ รถไฟฟ้าสายสีเหลือง
สถานีต่อไป ทิพวรรณ Next station ทิพวรรณ
ชมบรรยากาศเลยนะคะ โอ้ครั้งแรกเลยนะคะสำหรับสีเหลือง
ผู้โดยสารโปรดทราบเนื่องจากมีประกาศผ่อนคลายการสวมหน้ากากในที่สาธารณะ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารส่วนรวม รถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ยังคงแนะนำให้สวมหน้ากากขณะใช้บริการรถไฟฟ้า ตามข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขขอบคุณค่ะ
วิวมุมสูง ถนนเทพารักษ์ค่ะ
Attention please. Passengers are reminded that although the wearing of mask has been relaxed for outdoor public areas,
เทพารักษ์จะมี3 สถานีนะคะ สำโรงทิพวรรณแล้วก็
MRT Yellow Line suggests that you still wear a mask while using the system as recommended by the Ministry of Public Health.
ศรี เทพาค่ะ จะถึงทิพวรรณแล้วนะคะ ที่เห็นไกลๆนั่นคือหมู่บ้านทิพวรรณค่ะ เราเข้าสถานีทิพวรรณแล้วนะคะ เป็นสถานีที่2
สถานีต่อไป ศรีเทพา Next station ศรีเทพา
อันนี้เป็นรางนะคะ ราง มีรถสวนกลับไปทางด้านสำโรงนะคะ มาจากหัวหมาก ช่วงนี้เขาทดลองวิ่งสำโรงถึงหัวหมากก่อนนะคะ เมื่อกี้เรามาจากสำโรงซึ่งเชื่อมต่อจาก BTS สายสีเขียว มีสกายวอล์กเดินมาอย่างสะดวกเลยค่ะ แล้วก็มาที่สถานีสีเหลืองสำโรง แล้วก็วิ่งผ่านมา1สถานีแล้วนะคะ ทิพวรรณค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้า ศรีเทพา
ประตู ไม่ยืนอิงเสา และโปรดจับห่วง ราว หรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train away from door areas. Do not lean against
ดูรางปูนนะคะ ที่ตัวรถเขาจะเกาะแล้วเขาก็วิ่งไป นะคะ ซึ่งจะต่างจากสีเขียว อันนี้เขาจะเป็นโมโนเรลอะค่ะ
ต่อไป ศรีด่าน Next station ศรีด่าน ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded that eating or drinking is not permitted in the MRT Yellow Line system.
เดี๋ยวรถจะเลี้ยวซ้ายนะคะ เข้าถนนศรีนครินทร์ นะคะ ที่เรียกว่า สถานีศรีด่าน นะคะ เลี้ยวซ้ายแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเราพ้นถนนเทพารักษ์มาละ เราเข้า ศรีนครินทร์แล้วนะคะ อันนี้ดูรางกันอีกทีนะคะ อย่างใหญ่โตแข็งแรงเลยนะคะ อันนี้จะเป็นรางที่ รถเขาใช้เกาะเพื่อวิ่งนะคะ
สีด่าน น้ำ
ชอบสกายวอล์คเขาอะค่ะ
ขณะเดินทางขอบคุณค่ะ Attention
จะออกจากสีด่านแล้วนะคะ มุ่งสีแบริ่งค่ะ
สถานีต่อไป ศรีแบริ่ง Next station ศรีแบริ่ง
วิ่งสวนเราไปอีกแล
ผู้โดยสารโปรด้ทราบ
ว
โปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็กสตรีมีครรภ์โดยอาจสังเกตได้จากสัญญาณสัญลักษณ์ตั้ง
ดูตรงนี้นะคะ ป้ายที่จะถึงสีแบริ่งเนี่ยมีห้างด้วยนะคะ
ผู้สูงอายุคนพิการ
มาแวะเที่ยวกันนี่ ใครชอบกินสตาร์บัค
พระภิกษุ และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทาง
นะ Just Urban นะคะ
ขอบคุณค่ะ
มีท็อปด้วย ตรงนี้มี
Attention!
KFC นะ คะ
Please offer your seat to children,
ตรงนี้มีฟู้ดแลนด์ ฟู้ดแลนด์ที่นี่เจ๋งมากนะคะ
pregnant women, or women wearing pregnancy caps,
เปิด 24 ชั่วโมงค่ะอาหารอร่อยมาก
monks, the elderly,
ชื่อว่าถูกและดีค่ะ
disabled, or other passengers in your need.
นี่นะคะมุมสูง
Thank you.
มุมสูงถนนศรีนครินทร์นะคะ อันนี้กำลังมุ่งสีแบริ่งค่ะ มาเที่ยวกันนะคะ มันเป็นโอกาสที่ดีมากๆ จริงๆรอรถ สีเหลืองนี่เปิดมานานแล้วนะคะ
ศรีแบริ่ง
มาส่องตรงต้นสถานีตลอด วันนี้ได้ขึ้นนี่น้ำตาจีไหลเลยนะคะเนี่ย
สถานีต่อไป ศรีลาซาล Next station ศรีลาซาล
คุ้นเคยไหมคะ อันนี้คือภาพมุมสูงนะคะ เราอยู่บนรถไฟฟ้าสายสีเหลือง นี่ค่ะ มีโรงเรียนนานาชาติด้วยนะคะ ไทยสิงคโปร์ และตรงนี้มีบิ๊กซีด้วยนะคะ ทีนี้เราจะมาที่นี่กันสะดวกเลย ปกติถ้าเราจะมาเส้นนี้ก็คือขับรถ หรือไม่ก็รถประจำทางสาย145แต่ตอนนี้นี่คือสะดวกมากๆ เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะ นี่มีแมคโครเนาะ และตรงนี้
สถานีต่อไป ศรีเอี่ยม Next station ศรีเอี่ยม
สีเอี่ยมนะคะ รถสวนไปอีกแล้ว เป็นขบวนที่3แล้วนะคะ เราก็ชอบสกายวอล์คเขามากเลย เห็นไหมคะว่ามันยาวๆดี และสกายวอล์คของสีเหลืองจะต่างจากสีเขียวนะคะ สีเขียวจะอยู่บนทางเท้า สีเหลืองเนี่ยจะมีการขอเวนคืนที่ดิน นะคะ แล้วก็ให้สกายวอล์กเนี่ยลงมาอยู่ข้างๆทาง ไม่เกะกะ บนทางเดินทางเท้านะคะ นี่คือความแตกต่างอีกข้อหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเข้าสีเอี่ยมนะคะ สีเอี่ยมเนี่ยจะมีที่จอดรถของรฟม.ด้วย ให้บริการอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะผ่านทางด่วนนะคะ เห็นลิบๆนู่นไหมคะ ทางด่วนที่จะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะคะ ไปบางนาค่ะ นะ ถ้าตรงไปนี่ก็จะเป็นเส้นตะวันออกนะคะ ไปบูรพาวิถีได
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ
้ ไปเมกะได้
ไม่ยืนกีดขวางบริเวณชุมทางไม่ยืนทับ
อันนี้นี่จะเป็นอาคารจอดรถจรนะคะของทางรฟม.ค่ะ
และโปรดจับผนังราวหรือเสาขณะเดินทางขอบคุณค่ะ
ใหญ่โตกว้างขวางใครที่อยู่บริเวณนี้นะคะอยากจะเข้าเมืองก็เอารถมาจอดค่ะ
Attention! Please move inside the train away from door area.
ถึงแล้วนะคะ อัน นี้คือ
Do not lean against stanchions and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing.
สี เอี่ยมค่ะ
Thank you.
ออกจากสีเอี่ยมแล้วนะคะ มองไปด้านหลังสถานีจะเห็น ลานจอดรถของรฟม.ที่ให้บริการประชาชนอยู่นะคะ
สถานีต่อไปศรีอุดม Next station ศรีอุดม
ใหญ่โตมากนะคะ อันนี้โรงแรมเมเปิลนะคะ นี่ดูนะคะ น่าจะเป็นศูนย์บำรุงรักษาของสายสีเหลืองนี่แหละค่ะ ดูเส้นทางเยอะแยะเลย อย่างปึกเลยนะคะ แข็งแรง แฮปปี้ไหมคะ ดู หาโอกาสมาเที่ยวกันนะคะ เช้าเช้าคนจะว่าง พอบ่ายคนจะเริ่มเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าศรีอุดมค่ะ
Inside the train, away from door area.
ฝั่งนู้น นะคะ ก็จะมีผู้โดยสารรอขึ้นอยู่
Do not lean against stanchions and hold straps,
ก็ยังไม่มากนะคะ
handrails, or stand.
จากศรีอุดมนะคะ
สถานีต่อไป สวนหลวงร 9 Next station
สวนหลวงร 9 ค่ะ อันนี้จะเป็นแยกอุดมสุขนะคะ
สวนหลวงราม
ทางนี้คือโอเวอร์พาสไปทางด้านสวนหลวงร9ค่ะ ป้ายสวนหลวงร9นะคะ เพื่อนๆสามารถลงและเที่ยวที่พาราไดซ์ได้ ที่ซีคอนได้ นะคะ นึกออกไหมคะ เพราะก่อนที่เราจะมาห้างพวกนี้นี่เป็นขบวนที่4ที่สวนเราไป นึกออกไหมคะ เมื่อก่อนที่เราจะมาฝั่งนี้ได้ก็คือรถยนต์ส่วนตัว145ซึ่งบางทีฝนตกรถติดมาก บางทีฝนไม่ตกรถติด นะคะ แต่ตอนนี้เรามารถไฟฟ้าได้เลยนะคะ ได้เลย ยังฟรีอยู่ด้วยนะคะ หาโอกาสมาเที่ยวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่านพาราไดซ์แล้วนะคะ นี่พาราไดซ์ค่ะ ทีนี้เราจะมาถึงพาราไดซ์อย่างง่ายดายเลย
สวนหลวงร9
นะ
สวนหลวงรามา
สถานีนี้ดีมากเลยนะ จะอยู่ระหว่าง ห้างพาราไดซ์แล้วก็ ซีคอนนะคะ
โปรดทราบโปรดจับห่วง ราง ขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ
เนี่ยสกายวอล์กเจ๋งมากเลย
Attention, please move inside the train away from door area.
ว้า วนี่ดู
Do not lean against stanchions
ประชาชนฝั่งโน้นสินะคะ รอขึ้นสายสีเหลืองไปสำโรงอะค่ะ
and handrail or stanchions standing or standing.
เขาทำให้โลก แคบลงนะคะ
Thank you.
รถไฟฟ้าเนี่ยเรารักมากเลย อันนี้สวนหลวงนะคะก็จะมีประชาชนเดินลงจากรถไปแต่เรายังไม่ลงค่ะเราจะไปถึง หัวหมากเลย สถานีสวนหลวงนะคะ
สถานีต่อไปศรีนครินทร์ 38 Next station
ต่อไปค่ะศรีนครินทร์ 38 เมื่อกี้เราผ่านพาราไดซ์เนี่ยดูสกายวอล์คเขาสิเราว่าเขาน่ารักค่ะ
ศรีนครินทร์
มีการเวียนคืนที่ดินนะคะเพื่อสร้างสกายวอล์ก
ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง
ไม่ได้วางบนทางเท้าเหมือนสายสีเขียวก็พิจารณากันเป็นสายๆนะคะปรับตามความเหมาะ
ขอบคุณค่ะ
สม
Attention please.
อันนี้ถึงแล้วค่ะ
Passengers are reminded that
ซีคอนสแควร์
eating or drinking is not permitted
ทีนี้ พวกเรามาเที่ยวกันได้อย่าง
in the MRT Yellow Line system.
แจ๋ว เลยนี่นะคะแล้วก็ลิงก์เข้า ห้างเลยค่ะสุดยอดน่ะ
Thank you.
นะคะจะลิงก์เข้าห้างกันเลยนะคะ อันนี้ในรถนะคะ ในรถนี่ดู นะคะขบวน
ต่อไปศรีนุช Next station ศรีนุช
สกายวอล์กที่เชื่อมลงไปข้างล่างนะคะ ต่อไปเราจะมุ่งหน้าศรีนุชค่ะ ดูนะคะดูวิวมุมสูงนะคะเราไม่เคยเห็นกัน Amazing มากเลยนะคะว่าถนนศรีนครินทร์นี่ขึ้นชื่อนะคะ ขึ้นชื่ออะไร ดีออกนะคะ นี่เป็นขบวนที่5ที่สวนเราไปนะคะ ทางเขาเจ๋งมากนี่ดูแท่งปูนที่รถโมโนเรลเขาจะเกาะไปนะคะ มาขึ้นกันนะคะช่วงนี้ยังฟรีอยู่ แล้วก็วิ่งจากสำโรงถึงหัวหมากค่ะหัวหมากเนี่ยก็คือสถานีที่เราสามารถจะไปต่อรถไฟไปสายตะวันออกได้ใครอยากไปหลวงพ่อโสธรก็มาต่อรถไฟที่นี่ได้เลยค่ะสถานีหัวหมาก
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform.
เราไปต่อค่ะ
สถานีต่อไปกลันตัน Next station กลันตัน
อันนี้จะเป็นสี่แยกที่
ผู้โดยสารโปรดทราบโปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็กสตรีมีครรภ์
นี่นะคะ อันนี้อ่อนนุชค่ะอันนั้นจะมุ่งไปทางหัวตะเข้นู่นเลยนะคะ
โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์ตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ คนพิการ พระภิกษุ และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะเข้ากลันตันนะคะ
Attention, please offer your seat to children, pregnant women, or women wearing pregnancy tags,
กลันตันก็คือคลองตันนั่นนะคะ
monks, the elderly, disabled, or other passengers in more need.
อันนี้เราจะ ข้ามคลองนะคะ
Thank you.
สถานีกาลันตันนะคะสถานีนี้เนี่ยก็คือจะตรงเป๊ะพอดีกับธัญญาปาร์คเลย ใครที่ต้องการมาทำพาสปอร์ตนะคะสถานีนี้เลยค่ะอย่างสะดวกสบายมากแบบ ธัญญาปาร์คส้มหล่นมากเลยอะช่วงโควิดก็ดูเงียบๆไปนะ แต่ตอนนี้เนี่ยนะบางทีเราอยู่ถูกที่ถูกทางนะคะ นะเราว่านะตอนนี้ธัญญาปาร์คนะปรับตัวเองให้เจ๋งๆนะโอ้แจ๋วมากเลยเนี่ยค่ะเรามาทำพาสปอร์ตที่สถานีนี้นะคะและเดี๋ยวนี้ทำพาสปอร์ตเร็วมากนะ แป๊บเดียวเสร็จนี่พี่ๆก็จะไปไหนกัน <laughs> เรากลัว <laughs> นี่คือเจ้าหน้าที่เขาจะไปทำงานหรือเขาจะไป เที่ยวแบบเรา ในขบวนรถสีเหลืองนะคะเขาจะเน้นขนส่งมวลชนนะคะคือเน้นส่งคนให้ได้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นที่นั่งจะน้อยค่ะ ที่นั่งจะน้อยกว่าสีเขียว นะคะก็คือยืนแต่ถึงยืนเราก็โอเคเนาะเพราะว่ามันเย็นสบาย สมัยนี้ดีเนาะทุกคนจะมีมือถือคนละอันนะคะเราถูกใจอะไรเราชอบอะไรเราจะเก็บไว้บันทึกไว้ในความทรงจำนะคะ สุดยอดไม่น่าเชื่อ
สถานีต่อไป หัวหมาก ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์
หัวหมากแล้วนะคะ เนี่ยสกายวอล์ก
และรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานีนี้
นี่เป็นขบวนที่ 6 แล้ว นะ
Next station หัวหมาก
เดี๋ยวการทดลองวิ่งครั้งนี้เราสิ้นสุด
Interchange with Airport Rail Link and Eastern Line Railway.
ที่ หัวหมาก นี่แหละค่ะ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาบอกแล้วนะคะเราสามารถมาเชื่อมต่อกับ Airport Rail Link ไปสุวรรณภูมิหรือรถไฟที่จะมุ่งหน้าสายตะวันออกสุดยอดไหมคะ ดูทางรถไฟอีก สร้างอย่างปึกค่ะอย่างปึก นี่ เยอะแยะเลย เราถ่ายให้ดูแท่งปูนใหญ่ๆเลยนะคะนั่นจะเป็นที่รถสีเหลืองเขาเกาะอยู่นะคะ
หัวหมาก
หัวหมากแล้วค่ะ มานะคะหาโอกาสมานั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกัน
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของ
กำลังจะเข้าสถานีแล้ว
Attention
ค่ะ
please move inside the train
อันนี้คือหัวหมากนะคะ
away from door panels.
อันนี้คือแยก
Do not lean against stanchions
น่าจะแยกพัฒนาการ ไหม
and hold straps, handrails or stanchions firmly while standing.
ใช่ไหมคะอุ้ย นะคะ
Thank you.
ถึงแล้วหัวหมากนะคะ บรรยากาศในรถนะคะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ประชาชนเตรียมลงกันค่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ
เราออกจากขบวนรถกันเนอะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ Attention please. This train
เราถึงสถานีหัวหมากแล้วค่ะตอนนี้เราลงก็จะมีประชาชนที่รอขึ้น นี่นะคะ ลักษณะจะเหมือน BTS สายสีเขียวเลย จะมี4ตู้นะคะ การเดินรถ จะคล้ายๆกับสายสีเขียวนะคะ ไปแล้วเมื่อกี้มาส่งเรานี่เขาวิ่งกลับไปแล้ว ดูบรรยากาศที่สถานี หัวหมาก ของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะเมื่อกี้เรานั่งมาจากสายสีเขียวค่ะ พอลงจากสายสีเขียวนะคะเราก็แตะบัตรออกแล้วก็เดิน ลิงก์สกายวอล์กมาเลยนิดเดียวเองจากสายสีเขียวมาสายสีเหลืองนี่เดินสั้นมากๆนะคะดูสกายวอล์กนะคะเห็นไหมคะว่าคือจากตัวสถานีตรงนี้เขาจะยื่นไปทางซ้ายขวาและยาวมากๆเดินไปมีลิฟต์ให้ลงหรือใครแข็งแรงดีอยากออกกำลังกายก็เดิน นะคะเดินเท้าลงไปได้ ขอสวัสดีเพื่อนๆไปที่สถานีหัวหมากนะคะ มาเที่ยวกันนะคะเป็นโอกาสอันดีเลยจริงๆแล้วมันเป็นความสุขเนาะโอเคนะคะขอให้มีความสุขกันทุกๆคนเลย